ตัวเท่าไหร่ตัวหมาเนี่ย
ขายเป็นโล
โลเท่าไหร่
สามสิบ
โลสามสิบพัน ตัวแบะเด้
เปโลหนึ่ง สามสิบไป
โอ้ตัวทอก็หมาตัวนี้เนาะ โอ้เอาไปขายไปเลยขายสำเนือพุ่นว่ะ
ขายสำเนียง
อืมเอาไปขายหานอาหารวันนี้ให้เลย
อืมขนาดนั้น
โอ้ยเนาะ ตัวนี้ได้พอสามสิบโลนะบ่ได้เนาะ
บ่ได้ชาวไปลู
เศร้าไปเนาะ ตัวนี้ก็เศร้าไปคือกัน
อืมตัวนี้ก็ชาวไปลู
ตัวหมานี่สิบโลเท่าไหร่นี่
เก้าโลตัวบาง
ตัวหมาเก้าโลเก้าสาม สองแสนเจ็ดเนาะ มาน่ะนะ
อืมอืม ในโลสามสิบ
โลสามสิบพัน สองแสนเจ็ด ตัวแบบนี่สามสิบห้าวะเท่าไหร่
ตัวเบสามสิบห้าโล
สามสิบห้า โอ้น้ำลายเหี่ยเบิดเนาะหมาเนาะ หมาหน่อยเอ้ยหมาน้อย อยู่นี่เขากินกันเนาะ ตัวหมาเนี่ยเนาะ โอ้ยไปเป็นอาหารแล้วเนาะหมาเนาะหมาหน่อยเอ้ย ทั้งแบ่ทั้งหมา อ่าเป็นไปตามวัฏจักรผู้ใดมักกินก็กินเนาะ แต่บ่มักก็เออ แบ่หน่อยเอ้ยแบ่หน่อย โอ้ยตัวหมาเนาะเป็นสงสารเหาะเนาะ โอ้ยเป็นตาสงสารเหาะเด้ ไล่เหี่ยเบิดนะ ไปเป็นไปตาม กรรม ซอยเรือบ่ได้ละเด้อเฮา ขาแมวกิน ฮะ ปาดเป็นตาดีตนแท้ เป็นอาหารคนตินี่แมว มันแม่นบ่โอ้อีหลาน้อย แม่นผู้บ่าวกินแมวเคยได้ยินอยู่ผู้บ่าวเพลงผู้บ่าวกินแมว ว้าเวียดนามไปกินแมวเนาะ แต่ โอ้ตัวเท่าไหร่เนาะนี่เนาะ แม่เฒ่าแมวเป็นขายตัวเท่าไหร่โจจักปัน
ขายเกินห้อยหลายแน่แน่
แกไม่เกินบ่เกินเท่าไหร่
เกินห้อยหลายนะ
เกินละห้อย
ห้อยห้อยสามห้อยสามห้อยสี่พันเดี๋ยว
โอ้
ชื่อไหน
เกินละห้อยสาม
ห้อยสามห้อยสี่เนาะ
โอ้ แสนสามแสนสี่ แสนสามแสนสี่ดอง ประมาณ ประมาณสองห้อย โลละสองห้อยบาท เอ็มเท่า ตัวแมวน่ะก็ขายไว้ยังไงตัวแมวน่ะเอาไปกินวะ
ไอ้โซขายขากิน
เอาไปขากิน
เออ
ตัวแมวนี่เนาะ
เออ
เขากินกันเนาะ
เออ กันกลางดาวมากินอ่ะ
โอ้บ่กิน
กลางอ่ะ
คนใต้ก็กินวะ
คนไตก็กินคนเดียวกินดอ
โอ
เอ็ม้ใครไปกินเอ็มน่ะ
ผมบ่กล้ากินนะ บ่กินเนี่ย
เอ็มไม่กิน
ตัวแมวนี่เนาะ
เออแต่เมียวเมืองเจ้าแต่กำแต่กำมารอ
เอาไปเฮ็ดจังไดกิน
อาเขาไปทั่วซะเด้อเขาไป ขวาไปแกงเรียนหนุ่มกินนี่เนาะ
ไปขัวไปแกง
เออ
ว้าว
เออ คนดาวแต่ไปกินกว่าเนี้ยเมียวกว่า
บ่บ่กิน
เออกำแต่กำมาแล้วเนาะ
บ่กินนะ
เมืองเจ้ากำแต่กำมาแล้วเมืองเจ้าน่ะ
บ่กินนะกินบ่เป็นนะ บ่ฮู้หมู่บ่ฮู้กิน
เออ เออแต่ว่าขาเมียวกินกำแต่กำมาให้คนเฒ่าเจ้ามา
<laughs> คนเฒ่าบ่กินเด้เนาะ
ให้แต่นังนั้นดอกเกียวน่ะ
เฮาบ่กินนะมีแต่แก้วล่ะกิน
เออกินแม่ดอก เกียวน่ะ
แก้วกินกับแมวเนาะ
เออ
โอ้
ตั้งดาวหอนขากินนักเกลือ เออ หอนกินได้
ตัวแมวกินแมวบ่เคยเห็นนะ
เออ
เห็นหมาเห็นเขากินอยู่หมา
เออ
ฮะ เพื่อนก็กินอยู่ว่ะแมว กินอยู่บ่แมว เจ้าก็กินว่ะ แซ่บอยู่แซ่บอยู่บ่ แมวนี่นะ เออบ่กล้ากิน
ตัวเท่าไหร่สองห้อย
เออ นี่ค่ะอันสองร้อยหามาเล่นนะสองร้อย
โอ้ย
แล้วคนหยอก อ๋อเคยโต
ตัวตัวลงจานก็เจตัวน้อยนี่
เออ
อู้ยาสีเกินแล้วเนี่ย อุ้ย
<laughs>
น้าไปบ้านนั่นแหละ ขายกี่ไรแต่มันน้อย
หมาน้อยเนาะ
สองร้อยสองร้อยหาสองร้อยสองสองร้อยสามไปเลย มาซื้อมันเริ่มต้นเท่าไหร่สองร้อยสี่
โอ้ย
<laughs>
น้ำสั่งก็ข้าวตัวละ
ai sẽ à?
ฮะ โอ้แปลงทางเนาะ แปลงทาง
เอาหน้าตัว
คนใต้เฮาเบิดว่าอยู่นี่ เมืองคนใต้บ่เฮาเบิดว่าเม็ดว่าคนมีแต่คนใต้เนาะ
ไอ้เมียตัวไหนบ้านนี่
Kèo ngăn các bạn mơ tan rồi.
<laughs>
Mai ở tay đâu ạ?
เนาะ ไต
จะส่งในไอ้
มาจากลาวค่อยมาจากลาว
อ๋อจะได้ปะมาได้ตาครับน้อง
นะ <laughs>
ดาวป่ะ
ฝาก
มามาดูดิกไม่อินนะใคร
ฮะ
มาดูดิกอินนะ
โอ้มามุกกังใจพุ่นนะ
โอ้ตั้งใจอะ
เออเลยว่ามาแวะเบิ่งพี่น้องไตทั้งนี้นะ
นะ
บ่เคยมา
ก็มีสั่งหน้าใต้ตั้งปิ้งขออะไรนะ
ฮะ ว่าความโต้ความกันหู้เนาะ หู้ความเนาะ
มูความ
ขอน
บ่บ่ออกว่ะ
ขอนเข้ามาขอน
ออกแล้วเนาะหู้ฟังแล้วเนาะ ฟังกันออกกันเนาะ
กองแก้ว
โอ้ความแก้วข่อยบ่ฮู้เด้อความแก้วบ่ฮู้
แก้วโอ้
ฟังแก้วบ่ฮู้
ก็ว่าแก้ว
ข่อยบ่
แก้วจีนได้ปะ
ข่อยฟังความแก้วบ่ฮู้ บ่ฮู้ความแก้ว
แก้วก่อนไปอยู่ที่แท้
มาฟังเลยพวกแก้วน่ะ
<laughs> โอ้
ซื้อของพี่กินได้ไหมไม่ยินน่ะ
หมากกล้วยขายเท่าไหร่นั่นหมากกล้วยนั่น
ฮะ
หมากกล้วยเท่าไหร่
มากล้วยนะ สิบปันนี่เลย
ฮะ
สิบปัน
สิบปัน
ขอพี่กดสิบปันเลยซื้อของพี่ไปกินแคมตั้งเนี่ยไม่อิ่มเปล่าเนี่ย
ซื้อผักเอ๋ไหม
แค่พวกเราเดี๋ยวซื้อของพี่กิน
<laughs> โอ้สิกินหยังเนาะ
เยี่ยม
แค่ไปกินเลย ขอพี่ก็กินบานบานเนี่ยน่ะ
ซอยซื้อได้
เอิ้นคือกันบ่นี่เจ้าเอิ้นหยังนี่ตัวนี้ บ่เจ้าเอิ้นเอิ้นหยังเอิ้นเอิ้นว่าหยัง
วางได้
หลังนี่
น้ำงิน
ฮะ
น้ำงิน
น้ำกิน
ลำงิน
เบิ้ง
บ่แม่นยอดบักอื้อบ่มักอื้อบ่
เออปักอื้อเนาะ
เออมาอื้อนะ
ยอดบักอื้อเนาะ
เออ
เออ
เอิ้นคือกันบ่ ตัวนี้ได้เอิ้นหยัง
อีก็จงเจ้าไรมงเตย
เราไรเราไรมึงเตย
โอ้ตัวนั้นน่ะมักอื้อเนาะ
เออมาอื้อเนาะ
อันนี้ได้เอิ้นหยัง
มาแหง
มาแห้งกินนะ
มะแข้งมะแห้งเนาะ
มาแห้งเนาะ
มาใกล้
อันนี้เด้
หอมกิ๊บ
หอมกิ๊บ
หอมทิพย์บ่เอิ้นหอมเทียมบ่
อู้รอบานแนวนะ
<laughs> โอ้ ตัวนั้นเอิ้นเขาลีเนาะ
เออสมลี
เขาลี ตัวนี้กล้วยหยัง
มะกุย
กล้วยหยัง กล้วยนี่อ๋อง
กุยอ่ะจะกุยสังนี่
อีจะไปขายบ๊ายบาย ขายไปขายบ๊ายบาย
โอ้ มีแต่คนไตเฮาเนาะ
เออ เพิ่นอยู่กันได้
อยู่ลาวหนูเนาะ
ลาวตั้งอันนี้
ลาว
คือเมืองลาวอ่ะน่ะ
ครับ
คือนึกลาวอ่ะน่ะ
<laughs>
ที่น่ะ
เออ
เตือนเออเวียดนาม
นั่นน่ะปลาแก้ว
คงไปอยู่เวียดนามนะ
บ่ค่อยฟังความแก้วบ่ฮู้
อยู่เมืองลาวสิ
เมืองลาว
อยู่อ่ะตั้งของเวียดว่ะ
ลาว ลาวมันดูเออไตเขียวผู้ก็
ลาวลาวอันแนวป่าลาวเนี่ยมันป่าเวียด อีเป็นตั้งนึกลาวอ่ะ
น้ำก็ลาว
ปากลาว
ลาวกับป่าไต้ว่า
ลาวกับไตก็ เว้าความ
ป้าหาทางไทยนี่เนี่ย
ความเดียว
มีคอร์สไปสไปลายไปจะบู้ไปแนวฟังโตนะไปหวี
ปากแก้วบ่ฮู้นะบ่ฮู้ความแก้ว
สั่งใจอะไปเนยน้องพาไข่ เอาไข่ไปค่ายน้องเนอเอาไข่ไปค่ายหรือช้างแน่ตะไคร้
มันเป้าแก้วเจ้าจังหูนะเป้าฟุกกันป้าอันก็ได้ป่ะ
ไข่นะเอาไข่ไปค่ายน้องเนอ
ป่ะ
ตัวไก่อะกี่โตได้ตะปอตะแม่ ไข่เป็ดนะโอ้ขังใช้อะอือ
มันขายอ่ะมัน อีเป้าวิ่งกันเลยก่อน แกมาเกี่ยวว่าแกมากิน จับมาเอามาเกี่ยวมาน้องลูกฟังกันเหรอ อันอีเป้าวิ่งเวียนละเมินเอ็มเวียนบอกว่าเอาทางมาตุ่มเลย เอามาหุง เอามาจืดเลย เอามาทางมาตุ่มกินนะ
เอามาเกลือเลย
ไอ้กองหุงมามาตุ่ม
เอามา
เอามาหุงไว้หาค่ะ
โจ๊กหัวตุ่ม
มามามากันมาหุงเอ็มมาเอาดูเอามาลงง่ายเลย
แต่บอสมาหอมแป้นอ่ะมันมาหอมซีมาสิ
หอมแป้นหอมซี
ป้ากันตัวตัวตัวผมว่า
นี่นี่ไต้ร้อนวะแม่แม่ไต้ร้อนวะ
ได้ร้อน
เนาะบ่มีไต้หลำวะแถวนี้
บ่มีแต่ดำดอก
บ่ตั้งเก้าเนาะที่แม่บ่ตั้งเก้าเนาะ
แต่ต่างเขาอยู่รักแต่ต่างเขาเฮ็ดกันว่า
<laughs> ฮะมาแต่ลาวพุ่นนะ เจ้า
ให้เจ้าไปแข่งเนี่ย
ฮะ
เจ้าไม่ยาไปแข่งเด้
มามาลิน
มาดินเจ้าไม่ยาไปดิน โอ้
<laughs> เอิ้นพักปังบ่
พักปังเบา
พักปังเนาะ
เออพักปัง
อันนี้แม่นแม่นยอดบักอื้อบ่
เออหยอดมือบ่
หาเฟกกันนะ
<laughs> ตัวนี้เด้
เออพักเนาะ
พักนอกเนาะพักนอก
เออ
เออความเดียวความเดียว
พักเดียวกัน
<laughs> ฮะ
ดินดาว
ชื่อขนาดชื่อเจอ
ใจเอื้อยเอื้อยตั้งเก้าอยู่บนน่ะนะ
ให้ซื้อช่วงใจนะก่อน
ตั้งเด
เก่าเล
็
ยต่างเด
ฮะเจ้า บ่ได้ตั้งวะ
เออเงย ท้ายจังผงปะเก่า
ไต้ไต้ร้อนบ่ตั้งเนาะ
ใต้กะร้อนปะเก่า ใต้ดำเก่า
ไต้หลำ
ไม่ยาหรอใต้ร้อนน่ะ ใต้ดำใต้เกินดาหรอต่างเม็ดหรอ
<laughs> เสื้อลายไต้หลำวะ
เออใต้ดำดีรอน่ะ
โอ้เมืองขิมเมืองขิม เมืองขิม คนไตหลาย ไปทางนี้ก็มีแต่ไต้ร้อนวะ
มี
เออ ได้นอนหน้า ได้นอนหน้าเด้
ได้ร้อนน่ะเออมันต้องไปห้องนู้นจนนะ
ไปพุ่นน่ะเมืองหยังแม่ไปพุ่นน่ะเมืองหยัง
ไปกันไกลกันไปทางได้ดับ
เมือง จากเมืองขิมละเมืองหยัง
เออเมืองคิม ได้ร้อน
จากเมืองขิมได้พุ่นละเมืองหยัง ไปพุ่นเมืองหยัง เมืองจ่าย เมืองจ่ายนี่ไต้ร้อนคือกัน เมืองจ่าย อ๋อ อันนี้ขึ้นขึ้นกับหยังขึ้นกับไรเจ้าบ่ เมือง ขึ้นกับไรเจ้าเนาะ